เมื่อจิตไม่สงบจะประสบแต่ความวุ่นวาย เจริญพรคุณโยมทุกท่าน วันนี้สามเณรจะมาเล่าเรื่อง หนุ่มจิตฟุ้งซ่านว่าด้วยเรื่องอนาภิรติชาดกในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่งของราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ เกิดในตระกูลพราหมณ์ มีสมบัติมหาศาล เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดเก่งในด้านทุกด้าน เมื่อร่ำเรียนจบ จึงไปเป็นอาจารย์สอนศิษย์ต่อๆไป ในเมืองตักศิลาและมีชื่อเสียงมาก แล้วก็มีศิษย์คนหนึ่งที่เรียนเก่งมาก ได้ไปศึกษาไตรเพทจนชำนาญ เมื่อเรียนจบก็ไปเป็นอาจารย์เหมือนอาจารย์ของตน แล้วก็ได้แต่งงานมีลูกมีเมีย จิตใจก็ฟุ้งซ่านไม่สงบ คิดแต่เรื่องครองเรือนฆราวาสทำให้สอนหนังสือไม่รู้เรื่อง แล้วพระโพธิสัตว์ได้บอกว่าเมื่อน้ำขุ่นมัวทำให้เราไม่เห็นหอยปูปลากรวดทรายเลย เมื่อจิตไม่สงบ ก็ไม่เห็นประโยชน์ของตน แต่พอน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ทำให้เรามองเห็นกุ้งหอยปูปลากรวดทราย เมื่อจิตสงบคนก็จะมองเห็นประโยชน์ของตัวเองฉันนั้น ดังพุทธสุภาษิตที่ว่าปัสสันทิยา อาสติ ทุกขังวิหรติ เมื่อจิตไม่สงบ ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ฝากคุณโยมช่วยกดติดตามสามเณรกดไลค์ กดแชร์ เพจวัดชัยพฤกษ์กันด้วยนะครับ เจริญพรครับ